หลายคนนะครับที่เข้ามาในช่อง YouTube นะครับในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแรก หรือว่าช่วง หก เดือนแรกนะครับ คงมีข้อสงสัยและอยากรู้ใช่ไหมครับว่าการที่คุณจะพัฒนาและทำให้ช่องของคุณเนี่ยเติบโตจากศูนย์ผู้ติดตามหรือศูนย์ subscriber เนี่ยไปจนถึงมากกว่า หนึ่งพัน subscriber เนี่ยคุณทำยังไงนะครับโมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เริ่มต้นทำช่องเนี่ยไม่มีคนติดตามเลยนะครับ คนติดตามเริ่มจากศูนย์คนเช่นเดียวกันนะครับ พุ่งไปตอนนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนโดยประมาณนะครับ ที่มีผู้ติดตามหมอเอกนะครับหมอเอกนะใช้ระยะเวลานะครับ ให้ทุกคนให้เดานะครับ อยากให้ทุกคนเดานะครับ ว่าหมอเอกเนี่ยใช้ระยะเวลากว่าจะมีคนมาติดตามใน YouTube เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยหมอเอกใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับหมอเอกเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่ที่นะครับประมาณ หนึ่ง ปีนิดๆนะครับ หมอเอกเนี่ยเริ่มทำ YouTube จริงจังนะครับเป็นช่วงปลายปีนะครับ ประมาณสักเดือนเอ่อธันวาคมนะครับ ช่วงปลายปีเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบหก พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ประมาณช่วงปลายปลายธันวาเลยนะครับ หรือช่วงประมาณต้นต้นมกราปีที่แล้ว นะครับ ปีสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดยใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณปีนิดๆนะครับ จนมีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คน จนตอนนี้มียอดผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนโดยประมาณอย่างที่บอกไปเนาะ ทีนี้เนี่ยหมอเอกจะมาแชร์ trick and tips นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปของหมอเอกหรือว่าช่องหมอเอกเนี่ยเป็นคลิปที่เราตัดแต่งตัดต่อเองนะครับทำหน้าปกเองนะครับ อัดเองนะครับ คิดคอนเทนต์เอง คิดเนื้อหาเองนะครับ ไม่ได้มีการจ้างใครแม้ใดๆนะครับ ใช้มือถือ iPhone ธรรมดาของหมอเอกนั่นแหละอัดขึ้นมานะครับ แต่ก็มีไมค์อัดเสียงนะครับ เพราะว่าเพื่อทำให้เสียงเนี่ยมันฟังได้โอเคขึ้นนะครับ มีในส่วนของเอ่อขาตั้งกล้องนะครับอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เป็นการลงทุนแบบง่ายๆนะครับ ใครเริ่มใครเริ่มทำช่องเนี่ย ถ้าไม่อยากลงทุนเยอะแนะนำว่าคุณซื้อหนึ่งนะครับ ขาตั้งกล้องนะครับสองนะครับ อาจจะเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นของยี่ห้อโบย่า แล้วก็เป็นขาตั้งกล้องแล้วแต่รุ่นที่คุณอยากซื้ออยากอยากใช้เลยนะครับ ขาตั้งกล้องเนี่ยก็มีที่หมอเอกซื้อมาก็น่าจะประมาณเอ่อน่าจะมากกว่า ห้าร้อย แต่ไม่ไม่เกินพันจำไม่ได้ว่ากี่บาท แต่ว่าไม่เกินพันนะครับ ก็เป็นการลงทุนประมาณนี้แหละนะครับ ลงทุนเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าไมค์เนี่ยถ้าคุณมีไมค์เนี่ยมันจะทำให้เสียงเนี่ยอรรถรสเสียงเวลาคนคนเขาฟังเสียงคุณเนี่ยมันจะได้ยินเป็นเสียงคุณเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกเนี่ยที่หมอเอกเริ่มทำคลิปแรกๆในช่วงประมาณสักหกเดือนแรกที่หมอเอกทำเนี่ยหมอเอกก็ไม่มีไมค์นะ ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย เอามือถือของหมอเอกเนี่ยนะครับ ตั้งไว้ตรงหน้าต่าง ตั้งไว้ตรงตรงผนังอะครับ แล้วก็พูดอะไรเงี้ยครับ แล้วทีเนี้ยเราลองทำคลิปดูเรารู้สึกว่าเสียงมันเบา แล้ว feedback ก็คือหลายๆคนรู้สึกว่าพอทำคลิปไป เพราะว่าคลิปของเราเนี่ยจะเน้นให้ฟังเสียง เพราะว่าคลิปของเราจะไม่ได้มีภาพเคลื่อนไหวอะไร จะเป็นหน้าหมอเอกแล้วก็เป็นเสียงพูดสักประมาณสิบนาที ทีนี้เนี่ยหมอเอกแนะนำว่า ใครนะครับที่จะทำคลิป YouTube เนี่ยแนะนำว่าให้มีไมค์นะครับอาจจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย ยี่ห้อถูกกว่านี้ก็มีแพงกว่านี้ก็มีนะครับ ยี่ห้อเป็นไมค์เพื่อเพิ่มเสียงมันจะเป็นการตัดเสียงรบกวนด้านข้างของเราทำให้เสียงรบกวนด้านข้างเนี่ยน้อยลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยหมอเอกก็ถ่ายคลิปอยู่นอกบ้านนะครับ และ ตรงตรงที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นบริเวณที่ติดถนนนะครับ ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงรถบ้าง ไม่ได้ยินเสียงรถบ้าง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย รถวิ่งผ่านเยอะเยอะตลอดเวลานะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในการตัดเสียงรบกวนของเสียงของสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมของเรานะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้ยินเสียงของเราชัดเจนกว่าเสียงรอบข้างนะครับเนาะทีนี้เนี่ยก็แนะนำว่าต้องมีไมค์ต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ส่วนมือถือเนี่ย ส่วนกล้องเนี่ยคุณใช้กล้องมือถือได้ ขออาจจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ที่กล้องมันค่อนข้างโอเคหน่อยที่มันอัดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เบลอร์มาก ไม่ต้องถึงขั้นเป็นแบบแพงมากก็ได้ เป็นกล้องมือถือของคุณได้เลยนะครับ อันนี้คือหมอเอกแนะนำนะว่าคุณต้องลงทุนใน พวกอ cเซสซอรี่นิดนึงนะครับ พอคุณเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเนี่ยคุณจะลงทุนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เพราะว่าคุณลงทุนไปเนี่ยแล้วคุณเอามาทำคลิปเนี่ยถ้าคุณสร้างรายได้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปจากแอปดำแอปฟ้านะครับ หรือว่าเป็นแอปแดงเหมือนที่โมเอกทำอยู่ตอนนี้ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่สองนะครับที่คุณควรที่จะมีในการทำ YouTube เลยก็คือความอดทนครับ คุณต้องอดทนรอให้เป็นนะครับ ถ้าคุณอดทนรอเป็น อดทนรอในสิ่งที่จะกำลังมาถึงหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เช่นโมเอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเริ่มทำ YouTube มาโมเอกบอกก่อนเลยนะครับว่ายอดขึ้นช้ามากๆ กว่าจะได้ทีละร้อยสองร้อยสามร้อยทุกคนที่ดูโมเอกเนี่ยทำมาปีกับประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยโมเอกใช้ระยะเวลานะครับค่อนข้างนานนะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะงงกับการที่ทำ YouTube แรกๆ Accessory ก็ไม่มีไมค์ก็ไม่มีนะครับ ในส่วนของขาตั้งกล้องก็ไม่มีเอาตั้งไว้กับหน้าต่างแล้วก็อัดคลิปเลย มีอย่างเดียวเลยก็คือความรู้แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาที่เรามีในหัว แล้วเวลาเราพูดเนี่ยเราไม่มีสคริปต์เลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ข้อดีที่โมเอกมีอย่างเดียวก็คือเป็นความรู้และทักษะของตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมีมากกว่านั้นก็คือคุณต้องมีความอดทนครับ ถ้าคุณมีความอดทนนะครับในการทำคลิป มีความอดทนในเรื่องของการรอคอยได้ดีเนี่ย คุณจะสามารถสำเร็จได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับในโลกใบนี้เนี่ยถ้าคุณมีความอดทนมากๆนะครับคุณอดทนรอคอยในสิ่งนั้นๆเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะ ผลลัพธ์นะครับมันจะเห็น มันจะเป็นที่ประจักษ์กับที่กับหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอเอกแนะนำเลยก็คือคุณควรที่จะต้องอดทนให้เป็นมีความอดทนมากพอรอนะครับรอในสิ่งที่จะทำให้วันหนึ่งเนี่ยจากการที่คุณเริ่มทำคลิปมาจากคนที่การที่ช่องเนี่ยมีผู้ติดตามแค่ศูนย์คนเหมือนหมอเอกตอนนี้หมอเอกก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนขออภัยที่พูดผิดนะครับทีนี้เนี่ยช่องพวกนี้นะครับ หมอเอกบอกเลยนะครับว่าเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนมันจะปังมันจะพังคลิปไหนมันจะไวรัลมากๆคลิปไหนนะครับมันจะมีทำให้คุณเนี่ยนะครับมีความนะครับมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยคนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับทำให้คลิปไหนมันดังมากๆเราไม่รู้เลยนะครับบางคลิปหมอเอกไม่ตั้งใจทำเลยตัดต่อก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าคนดูเยอะมากๆบางคลิปตั้งใจทำสุดๆนะครับและเนื้อหาอัดแน่นสุดๆแต่คนก็ไม่ค่อยดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่เลยนะครับว่าในส่วนของอัลกอริทึมนะครับหรือว่าหลังบ้านของ YouTube เนี่ยหรือแองหลังบ้านของแอปแดงเนี่ยเขามีการดันคลิปเรามากน้อยแค่ไหนในช่วงนี้ในช่วงนั้นนะครับมีคลิปนี้เนี่ยเป็นกระแสมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือเราตอบไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณทำไปคุณตั้งใจทำไปนะครับทำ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 ไปจนวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะสำเร็จได้คุณก็จะได้ยอดติดตามมากกว่าพันคนเช่นเดียวกับหมอเอกได้ นะครับหมอเอกอาจจะมาแชร์ trick and tips ประมาณสั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไงท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับที่เป็นผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่เข้ามาดูช่องหมอเอกนะครับเข้ามาติดตามช่องหมอเอกเนี่ยหมอเอกขอบคุณจากใจจริงๆเพราะหมอเอกตั้งใจจริงๆแล้วก็ในส่วนของช่องนี้เนี่ยอยากจะ ทำขึ้นมาเพื่อพัฒนานะครับให้หลายคนนะครับที่ อาจจะยังนะครับไม่ได้มีความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนภาษาอังกฤษหรือว่าการท่องเที่ยวการพัฒนาตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้มันโอเคขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับยังไงใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับคลิปของหมอเอกด้วยแล้วก็กดติดตามช่องหมอเอกด้วยนะครับชื่อช่องหมอหมาพารวยถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เป็นสาระได้ดีมีประโยชน์กับทุกคนนะครับฝากแชร์ออกไปฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้ด้วยนะครับยังไงวันนี้หมอเอกลาไปก่อนนะครับผมครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย